ก็ สวัสดี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งวันนี้ ก็
สิ้นปี
สิ้นปีใหม่เราก็มาอวยพร ที่ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามชัยบางไทรแล้วก็ขอบอกบุญมาทางที่วัดนี้ที่เรามาทำบุญไว้ ก็มาให้อาจารย์ท่านอวยพรให้กับพวกเราอีกทีหนึ่ง
จะให้ขอข้อคิดคติตามการใช้ชีวิตในปีใหม่ และก็ชีวิตที่ผ่านไปครับอาจารย์
เจริญพร ก่อนอื่นก็ขอเจริญพร ญาติธรรมทุกทุกท่าน ในวาระดิถีปีใหม่นี้ สิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นกำลังจิตกำลังใจ อาตมาก็ขอน้อมเอาหลักธรรมของพระศาสนา ได้เป็นเครื่องเตือนสติให้กำลังใจญาติโยมในการดำเนินชีวิต ในปีเก่าปีนี้ที่จะผ่านไป ปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดการดำเนินชีวิตอะไรที่มันท้อแท้อะไรที่มันสิ้นหวังขอให้เราทุกท่านได้นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เป็นเครื่องเตือนสติ ได้นำพาจิตใจของเราได้เจอในสิ่งที่เป็นสิริเป็นมงคลในวาระดีถีปีใหม่นี้ก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมได้ได้มีหลักธรรมคือมีสติ ให้มีสติให้มากการเป็นคนมีสติเนี่ยเราจะทำอะไรเราก็จะสามารถที่จะประสบผลสำเร็จและก็สามารถที่จะนำพาชีวิตเราได้เจริญทั้งทางโลกและก็ทางธรรมขอให้ทุกท่านได้ดำเนินชีวิตสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วขอให้เราได้มีกำลังใจมีกำลังใจที่จะเริ่มต้นใหม่ขอให้ชีวิตใหม่ปีใหม่ได้เกิดขึ้นในจิตใจของศรัทธาญาติโยมทุกทุกท่านขอให้ทุกท่านได้ประสบแต่สิ่งใหม่ๆชีวิตที่มีคุณงามความดีมีพระธรรมมีบุญกุศลเป็นทางเดินให้เราได้เจริญในทางหน้าที่การงานทั้งญาติโยมทั้งทางโลกและก็ทางธรรมขอให้ทุกท่านได้มีสติแล้วก็มีกำลังใจ
เอานี่เอานี่ไปนับด้วย
กำลังบุญในการเดินทางในการดำเนินชีวิตในหน้าที่การงานก็ขอให้ทุกท่านได้ลุกขึ้นสู่แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค
นับรวมเลย
ขวากหนามโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างก็ขอให้ทุกท่านได้มีแต่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆสิ่งที่งดงามและก็สิ่งใหม่ๆเนี่ยญาติธรรม ทุกท่านสามารถที่จะนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้าได้ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ในความคิดในคำพูดในการกระทำ ถ้าสิ่งเก่าๆ ความคิดที่ไม่ดีปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านได้คิดในสิ่งที่ดีๆคำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่บั่นทอนกำลังใจปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านได้พูดในสิ่งที่เป็นความไพเราะเป็นกำลังใจ ปีใหม่นี้ คำพูดการกระทำการกระทำที่ไม่ดีการกระทำอะไรที่เป็นบาปเป็นอกุศล ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ ได้ทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ความดีสามอย่างนี้เกิดขึ้นในจิตใจเราโดยที่ไม่ต้องไปขอกับใครเราสร้างเองได้เราทำเองได้ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะเดินทางในเส้นทางชีวิตในเส้นทางแห่งคุณงามความดีก็ขออนุโมทนาขอให้ญาติธรรมทุกท่านได้ประสบแด่ความผาสุกความสงบความร่มเย็นในการดำเนินชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
อาจารย์ครับสวดบาลีให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
สาธุสาธุ
ขอบาลีก่อนนะครับ
เจริญพร
สัพพิติโย
อ่า <laughs> อะไรอะไรเป็นอะไรสักนิดหนึ่ง
อ่ะ อาตมาได้ให้พรเป็นภาษาไทย
ครับ
อันนี้ก็เป็นภาษา
ออกมาจากใจ
ครับ
ต่อไปจะเป็นภาษาบาลีให้พรศรัทธาญาติโยมนะ สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวานทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวะตุสัพพะมังคลังขอสัพพะมงคลจงมีแด่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
ครับพี่ชัยพูดอะไรกับ เอฟ ซี หน่อยครับ
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ติดตามกันมาแล้วเราก็ได้บอกบุญกันมาหลายที่ที่ท่านได้ร่วมทำบุญมาเราก็ดีใจไม่ว่าจะเป็นที่ชัยภูมิ และที่อุบลที่เดชอุดมนี้แล้วก็คราวหน้าก็อาจจะมีที่สงกรานต์ปีใหม่เพราะว่ามีผมทำพระประธานไปที่ยโสธรอีกที่หนึ่งพอสร้างศาลาที่นั่นเสร็จแล้วยังไม่ได้เอาพระไปบรรจุที่นั่น
ไม่ได้เอาพระประธานไปถวาย
ก็เพราะว่าเรารับปากเขาไว้แล้วหลายปีแล้ว
ครับผม
สงกรานต์ก็ เอฟ ซี ก็คงจะได้ร่วมบุญกันทีนี้ก็จะได้สร้างพระ
ครับผมผอ.วิทยาครับในฐานะคนท้องถิ่นพูดอะไรนิดนึงครับ
อ่า
อ่าไม่ใช่เอาไม้เอาไม้พูดหน่อยนี่เจ้าของศูนย์พระที่ศรีเกตนะครับ
นะมีมีเพื่อนๆเยอะๆก็ดีอ่ะ
ครับ
ศาสนาเราก็จะเจริญรุ่งเรืองถาวรวัตถุเรา
ครับ กราบ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์นะครับ
เจริญพร
วันนี้กับผม มาทำบุญ โดยการแนะนำของทาง คุณไตรเทพนะครับเจอเมื่อคืนนี้ก็มาที่นี่แล้วก็มาเห็นตัวจริงเสียงจริงนะ คุณชัยวังไสนะครับ
ครับ
เจ้าของศูนย์พระใหญ่มากนะฮะที่อยุธยานะครับดีใจมาก
ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพครับที่กรุงเทพครับ
ยังไม่ได้ย้ายไป
ครับก็ ได้รับบุญรู้สึกมีความร่มเย็นมีความอบอุ่นและมีความสุขวันนี้ที่ได้ฟังธรรมะจากท่านพระอาจารย์ครับครับก็คงจะส่งผลส่งผลบุญให้แก่สาธารณชน ทุกๆท่านที่มาร่วมในทำบุญครั้งนี้ครับกราบขอบ
ครับพระอาจารย์ปีใหม่ที่นี่มีกิจกรรมบุญอะไรบ้างครับ
กราบขอบคุณครับ
อ่า
ส่วนมากจะ
มี
อันนี้
สวดมนต์ข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปีไหม
เจริญพรทุกทุกปีที่ผ่านมาก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีแต่ว่าปีนี้ก็ก็ก็คงดูสถานการณ์โรคระบาดอยู่
ครับ ต้องทุกอย่างนะครับต้องดูสถานการณ์โควิดนะครับ
ก็ดูอีกที
เจริญพร
ถ้าถ้ายังระบาดอยู่สวดมนต์อยู่บ้าน
เจริญพรเจริญพร
ครับชีวิตอย่าเคร่งซีเรียสเคร่งเครียดนะครับสวดมนต์อยู่บ้านกับสวดมนต์อยู่ที่วัดได้บุญเท่ากันไหมครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพร
เท่ากันนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ